เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับที่อีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมที่จะนำเอาพลังงานไฮโดรเจนมาใช้ หลังจากที่ ปริมาณการใช้พลังงานจากฟอสซิลเนี่ยนะครับเริ่มที่จะกลับมามีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพลังงาน2ตัวนี้จะมีความสำคัญมีความเกี่ยวพันกันได้อย่างไรแล้วก็แนวโน้มน่าจะไปทางไหนมากกว่ากันนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อัครรังสีผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในช่วงเล่าอนาคตนะครับ ส่วนคำถามวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังครับเราจะมอบกระเป๋าอเนกประสงค์นะครับสีชมพูสดใสเลยทีเดียวจากธนาคารออมสินเพียง1รางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะ ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่าน กลับมาทาง SMS ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้นะครับ SMS พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังอีกด้วยเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมได้ตามกติกาในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินขอนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนนะครับชื่อคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือน โปรโมชั่นนี้จะ เข้าร่วมในงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรครั้งที่2นะครับซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่18พฤศจิกายนก็คือวันนี้นะครับจนถึงวันที่20พฤศจิกายนนี้ครับทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับได้เข้าร่วมในงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรครั้งที่2นะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่18พฤศจิกายนก็คือวันนี้จนถึงวันที่20พฤศจิกายนนี้นะครับที่จังหวัดขอนแก่น โดยได้นำเอาโปรโมชั่น สำหรับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่าในงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรครั้งที่2ที่จังหวัดขอนแก่นนั้นนะครับธนาคารออมสินได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้าร่วมในงานดังกล่าวแต่มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเงินฝากประเภทหนึ่งนะครับคำถามคือเงินฝากที่ว่านี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะครับมีชื่อว่าอะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินร่วมส่งเสริมการออมกับสลากออมสิน2ปีนะครับซึ่งรัฐบาลเป็นประกันโดยมีทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลนะครับเพื่อให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะออมเงินได้อย่างมีความสุขนะครับเมื่อครบกำหนดเวลาแล้วเนี่ยเงินต้นก็ยังอยู่ครบแล้วแถมยังจะได้รับดอกเบี้ย ตลอดจนระหว่างฝากสลากออมสินดังกล่าวเนี่ยถ้าถูกรางวัลนะครับก็ยังได้รับรางวัลแบบไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับธนาคาร ออมสินยังได้ปรับเพิ่มมูลค่าของรางวัลที่1นะครับเป็น10ล้านบาทแล้วก็มูลค่ารางวัลเลขท้าย4ตัวก็ปรับเพิ่มขึ้นรวมถึงอัตราดอกเบี้ยก็มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถฝากได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ ในการประชุม COP27 ที่เมืองชาร์มแอลเชคสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์นะครับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ได้จัดกิจกรรมใน Thailand Pavilion ด้วยการเชิญชวนผู้ที่เข้าร่วมประชุมจากประเทศต่างๆได้มาร่วมชม Thailand Pavilion นะครับถ่ายภาพ ทำแมกเนตเพื่อมอบเป็นของที่ระลึกโดยถ่ายคู่กับภาพของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง จังหวัดสุราษฎร์ ธานีนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยแล้วก็อยู่ในความดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ ได้รับรางวัลระดับทองหรือว่า G ทองโครงการอุทยานแห่งชาติสีเขียวหรือว่า Green National Park นะครับหรือว่าจุดอื่นๆใน Thailand Pavilion พร้อมกันนี้ครับยังให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยมีโอกาสได้ชิมกาแฟจากดอยตุงนะครับจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์โครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับ โอกาสนี้นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนไทยที่เข้าร่วมในการประชุมครบ 27 ได้ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงแสดงวิสัยทัศน์นะครับว่าประเทศไทยได้เร่งดำเนินการด้านการลดก๊าซเรือนกระจกในทุกภาคส่วน โดยมีการตั้งเป้าหมายที่จะเพิ่มการผลิตรถยนต์ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากเป็นศูนย์ เป็น30%ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดนะครับภายในปีคริสตศักราช 2030 แล้วก็จะเพิ่มสัดส่วนของพลังงานทดแทนเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างน้อย50%ภายในปีคริสตศักราช 2050 นะครับนอกจากนี้ครับ ยังจะมีการสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีเพื่อการดูดกลับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเชิงพาณิชย์ก่อนปีคริสตศักราช 2040 ตลอดจนส่งเสริมการใช้วัสดุทดแทนในอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์และอุตสาหกรรมทำความเย็นซึ่งอยู่ระหว่างการนำร่องและนอกจากนี้นะครับยังอยู่ระหว่างการนำร่องวิธีการปลูกข้าวทางเลือกแบบปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการกำหนดเป้าหมายที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวทุกประเภทให้เป็น55%ของพื้นที่ประเทศไทยเพื่อเพิ่มแหล่งกักเก็บก๊าซเรือนกระจกภายในปีคริสตศักราช 2037 นะครับรวมถึงการดำเนินการตามแนวทางความร่วมมือภายใต้ ข้อตกลงปารีสด้วยการจัดทำแนวทางและก็กลไกการบริหารจัดการคาร์บอนเครดิตซึ่งประเทศไทยเราเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่เริ่มทำความตกลงเพื่อถ่ายโอนผลการลดก๊าซเรือนกระจกระหว่างประเทศภายใต้ข้อตกลงข้อ 6.2 ของความตกลงปารีสแล้วด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับ ขอเชิญชวนร่วมงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนครั้งที่2ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับโดยธกส.ได้เตรียมนำเอามาตรการในการให้ความช่วยเหลือกับลูกค้าของธนาคารไปร่วมในงานดังกล่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการปรับปรุงโครงสร้างหนี้โดยกำหนดชำระหนี้ตามศักยภาพที่แท้จริง มาตรการจ่ายดอกตัดต้นซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระการตัดชำระหนี้ตามสัดส่วนต้นเงินและก็ดอกเบี้ยนะครับ มาตรการจ่ายน้อยผ่อนคลายได้ลดดอกเบี้ยแล้วก็มาตรการทางด่วนลดหนี้ซึ่งจะช่วยลดดอกเบี้ยให้กับลูกค้าที่เข้าเงื่อนไขได้ไม่เกิน50%พร้อมกับช่วยเสริมสภาพคล่องผ่านทางโครงการชำระดีมีคืนซึ่งจะมีการคืนดอกเบี้ยให้20%ของดอกเบี้ยที่ชำระไปแล้วแต่ไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ นอกจากนี้ครับนอกจากมาตรการดังกล่าวแล้วเนี่ยทางธกส.ยังได้เตรียมผลิตภัณฑ์สินเชื่อภายใต้อัตราดอกเบี้ยแบบผ่อนปลนเพื่อช่วยเสริมสภาพคล่องแล้วก็มีบริการให้คำปรึกษาสินเชื่อกับธกส.นะครับพร้อมกับรับของที่ระลึกเมื่อลงทะเบียนใช้งานในแอปพลิเคชัน A-Mobile Plus หรือว่า Line Official @BAAC Family นะครับพบกันได้ครับที่ฮ2ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดขอนแก่นงานดังกล่าวเริ่มแล้วนะครับจะ เริ่มไปถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าอนาคตเรื่องราวของพลังงานไฮโดรเจนกับพลังงานฟอสซิลเดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อัครรังสีผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ครับขออนุญาตทำความเข้าใจก่อนอาจารย์ฟอสซิลกับไฮโดรเจนเนี่ยคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ครับพลังงานฟอสซิลเนี่ยก็จะเป็นพลังงานที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปที่ขุดมาจากใต้พื้นปฐพีนะครับผมเรียกพลังงานที่ดึกดำบรรพ์แล้วกันนะฟอสซิลเนี่ยดึกดำบรรพ์
ครับ แปลตรงตัวเลยนะอาจารย์
ใช่ก็แปลว่าเป็นพลังงานที่ถูกการสั่งสมมาจากพืชซากสัตว์ตามที่เราเรียนมาแล้วเราก็ขุดเขาขึ้นมาใช้นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอขุดเขาขึ้นมาเราต้องเผาเพื่อให้ได้พลังงานแล้วมันก็จะปล่อยไอ้ส่วนที่เป็นคาร์บอน
ฮะ ครับ ครับ
ออกมาที่เราเรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนใหญ่เนี่ยแล้วมันก็ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกนะฮะก็เป็นพลังงานฟอสซิลที่เราใช้กันอยู่น้ำมันเชื้อเพลิงก็ตาม
อืม ครับ ฮะ ถ่านหิน
ไฟฟ้าส่วนหนึ่งครับถ่านหินก็ตามที่ผลิตไฟฟ้าหรือก๊าซธรรมชาติเองที่ขุดจากทะเลหรือบนบกเนี่ยแล้วก็ไปใช้ผลิตไฟฟ้าก็ล้วนเป็นพลังงานฟอสซิลครับ
ครับ ครับแล้วไฮโดรเจนล่ะครับอาจารย์ครับไฮโดรเจน
ครับไฮโดรเจนเนี่ยก็เป็นก๊าซที่อยู่ในโลกนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นก๊าซที่
ครับ
เราก็ยังบอกไม่ได้ว่าเขาสะอาดหรือไม่สะอาดเพราะมีแหล่งที่มาหลายแหล่งเขาก็เลยให้นิยามไฮโดรเจนไว้เป็นสีสี
อ้าว
นะครับ
ฮะ
ไฮโดรเจนอาจจะเกิดจากการเอาก๊าซธรรมชาติซึ่งก็ขุดมาจากใต้ดินเอามาแล้วก็เอามาแตกให้มันเป็นก๊าซไฮโดรเจนแล้วส่วนของคาร์บอนก็ปล่อยออกไปอยู่ดีนะฮะมันก็จะเรียกเป็นไฮโดรเจนสีหนึ่งเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับ อ๋อ
ไฮโดรเจนที่เกิดจากพลังงาน โซลาร์เซลล์เลยแล้วเอามาแยกน้ำก็ผลิตไฮโดรเจนได้นะครับอย่างเงี้ยไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเป็นไฮโดรเจนสีเขียวอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืมอืมแสดงว่ามีหลายชนิดเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบไหนควรจะเหมาะกับการใช้งานประเภทไหนก็ต้องแยกแล้วป่ะฮะอาจารย์ฮะ
ครับในการใช้งานไฮโดรเจนเองเนี่ยที่เราได้ยินกันบ่อยๆน่าจะเป็นยานยนต์
รถยนต์ใช่
ที่เติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่ทางฝั่งค่ายญี่ปุ่นเขาก็จะมีการส่งเสริมหรือค่ายต่างประเทศส่วน
เขาทำอยู่เขาทำอยู่
ใช่นะที่เราได้ยินข่าวนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ขายเป็นกิจลักษณะเท่ากับรถไฟฟ้าแต่ว่า
อืม
ลักษณะของเขาก็คือเขาเติมไฮโดรเจนที่เป็นก๊าซเนี่ยเข้าไปในรถยนต์คล้ายๆรถแก๊สนะครับ
ครับ ครับ
แต่ไฮโดรเจนเนี่ยความดีของเขาคือพอเขาเผาไหม้เนี่ยเขาให้พลังงาน ไฟฟ้าแล้วเขาให้ผลผลิตออกมามีแค่น้ำ
ครับ
นะครับโดยไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ก็แปลว่าถ้าไฮโดรเจนผลิตเป็นสีเขียวมาเป็นผลิตมาจากพลังงานที่ไม่ได้ปล่อยคาร์บอนก็แสดงว่าไอ้รถเหล่านี้ไม่ได้ปล่อยคาร์บอนเลยอย่างเป็นต้น
ก็โอเคใช่ไหม
ครับ ก็โอเคถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่ถามว่าทำไมถึงยังไม่เป็น commercial หรือเป็นรถที่เราหาซื้อกันได้ง่ายสักทีอาจจะเป็นเรื่องของราคา
ครับ
แล้วก็ความซับซ้อนในตัวเขาที่อาจจะยังต้องการการพัฒนาอีกสักระยะหนึ่งครับ
อืมครับครับ มันจะเป็นตัวเดียวกับที่มีคนพยายามจะไปแยก H2O ออกจากน้ำไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับจริงๆหลักการเดียวกันเลยครับเราเคยได้ยินรถวิ่งด้วยน้ำรถวิ่งด้วยน้ำก็คือเอาพลังงานนะฮะคือมันไม่ได้เอาน้ำมาใช้ตรงๆแต่เอาพลังงานเนี่ยใส่เข้าไปในน้ำเพื่อให้เขาแตกตัว
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะฮะแล้วแตกตัวด้านหนึ่ง H2O เนี่ยด้านหนึ่งคือ H ด้านหนึ่งคือ O
ใช่ครับ
ด้านหนึ่งก็ปล่อย H2 ออกมาด้านหนึ่งก็ปล่อย O2 ออกมาแล้วเราก็เอา
ครับ
H2 เนี่ยไปใช้นะฮะก็เป็นหลักการเดียวกันเลยเรียกว่าอิเล็กโทรไลซิสครับ
อืม เอาแต่มันไม่อันตรายเลยครับอาจารย์ครับ
ไฮโดรเจนเป็นก๊าซไวไฟนะครับสามารถจุดระเบิดได้อันตรายได้เราเข้าใจว่าเราเคยคุยกันในคราวที่แล้ว
ใช่ใช่
มันมีป้องกันอันตรายนี้อยู่นะครับก็มีขั้นตอนที่จำเป็นต้องทำจำเป็นต้องป้องกันอยู่ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปทำเองหลักการวิชาการเนี่ยมันทำได้โดยทฤษฎีถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเรื่องอือฮึ
ถ้าเราดูใน YouTube เราจะเห็นคนหน้าตาประหลาดๆเอาถ่านไฟฉายมาสองขั้วแล้วก็จิ้มลงไปในน้ำแล้วน้ำแตก
อ่าใช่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 
ฟองนี่แหละครับนี่คือการผลิตไฮโดรเจนเลยแต่ว่าการผลิตในเชิงอุตสาหกรรมก็จะมีการกักเก็บการป้องกันอะไรที่ดีกว่านั้นมากนะ
เออครับแล้วออกซิเจนประทานโทษไฮโดรเจนมันจะเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมฮะอาจารย์ในเชิงอุตสาหกรรมกับที่เราทำกันเนี่ย
เหมือนกันหมดครับไฮโดรเจนไม่ว่าผลิตมาจากอะไรเหมือนกันหมดครับ
เหมือนกันหมดเลย อ๋อครับเอาอย่างนี้ถ้ามันติดมันจุดระเบิดง่ายแล้วก็มีความรุนแรงอย่างนี้เนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อให้มันสามารถ control ได้นะอาจารย์เพื่อความปลอดภัยเนี่ย
ในปัจจุบันสมมุติส่วนที่เติมรถยนต์นะครับเราก็มีถังกักเก็บความดันสูงซึ่งก็มีมาตรฐานความปลอดภัยคล้ายๆหรือมากกว่า
ครับ
ถังก๊าซที่เราใช้ในรถยนต์ทั่วไป
ครับ
นะครับก็เป็นหลักทางวิศวกรรมที่เราสามารถทำให้เขาปลอดภัยได้
อืม
ในการใช้งานไฮโดรเจนอีกส่วนหนึ่งก็คือในฝั่งยุโรปหลายที่เนี่ยพอผลิตไฮโดรเจนจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วเขาใส่เข้าไปในท่อก๊าซธรรมชาติคือเรียกว่าผสมเข้าไปกับก๊าซธรรมชาติเลย
เป็นแท่งเลยเหรอฮะอาจารย์
ผสมเข้าไปเลยครับในท่อก๊าซธรรมชาติ
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อในก๊าซธรรมชาติ
โรงไฟฟ้าที่ดูดก๊าซธรรมชาติไปใช้ก็จะมีก๊าซส่วนหนึ่งที่ดูดมาจากพื้นดินก๊าซอีกส่วนหนึ่งที่เป็นไฮโดรเจนที่ผสมอยู่เขาก็เผาร่วมกันไปเลยก็ทำให้
ครับ อ๋อ
ปลายทางเนี่ยก็สะอาดขึ้นแต่ยังไม่ได้
ครับ
ก็ยังมีปล่อยคาร์บอนอยู่แต่ว่าสะอาดขึ้น
อืมแต่อันนั้นที่ใช้เพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้าร่วมกับก๊าซธรรมชาติ
ใช่ครับใช่
ยังไม่แบบเพียวๆยังไม่มีนะฮะอาจารย์
ในการผลิตไฟฟ้าแบบเพียวๆก็มีครับเพียงแต่ว่า
มีอะฮะอืม
แต่ด้วยสเกลและราคาเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า
อืม
fuel cell ซึ่งมันอันเดียวกับที่อยู่ในรถไฮโดรเจนนั่นแหละครับแต่พอเอามาเรียงกันเป็นขนาดใหญ่เขาก็เป็นโรงไฟฟ้าได้เช่นกัน
ครับ อ๋อเพราะพลังงานมันเยอะโอ้มันจะ ปฏิกิริยามันจะคล้ายๆกับพลังงานนิวเคลียร์ไหมฮะ
ไม่คล้ายครับ
ไม่คล้ายนะฮะอ๋อค่อยชั่ว
ปลอดภัยกว่ามากครับ
กับ
ไม่มีปฏิกิริยานิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นฟิชชันหรือฟิวชันไม่เกี่ยวเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวนะฮะคนละอย่างกัน
ปฏิกิริยาเคมีทั่วไปคือตัวไฮโดรเจนเองเขาสะสมพลังงานไว้
กับ
พอเขาเจอออกซิเจนเขาก็เหมือนกับสันดาปแต่เขาไม่เกิดเปลวแล้วเขาก็คายประจุที่เป็นไฟฟ้าออกมาในอุปกรณ์ที่เรียก
ครับ
fuel cell ปลอดภัยมากๆครับปลอดภัยมาก
ปลอดภัยมากๆอืมครับอ่ะ
เท่ากับนิวเคลียร์เลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ให้ตัดเรื่องนิวเคลียร์ทิ้งไปเพราะว่าลักษณะการทำปฏิกิริยามันคนละเรื่องกันเลยนะฮะคนละ field กันเลยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกันเลยอืม
ครับบางคนจับไปปนกันระหว่างระเบิดไฮโดรเจนกับ
นั่นดีครับ นี่แหละผมจะถามอาจารย์เนี่ย
ใช้ก๊าซไฮโดรเจน ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยฮะคนละคำ
ไม่เกี่ยวนะ ครับ ระเบิดไฮโดรเจนคือระเบิดไฮโดรเจน
ก็เป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันนะครับที่
ฟิชชันอืม
แยกก๊าซไฮโดรเจนหรือกลุ่มฮีเลียมเนี่ยแล้วแยกอะตอมเขาออกจากกันทำให้เกิดพลังงานมหาศาลซึ่งเป็นปฏิกิริยา
ครับ
เป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์
ครับ
นะครับซึ่งในการใช้งานไฮโดรเจนที่เป็นก๊าซมันก็ก๊าซไปหาก๊าซไม่มีมวลส่วนใดหายไปไม่เกิดกัมมันตภาพรังสี
อ๋อไม่ได้ไปดึงมันออกมาไม่ได้ไปแยกอะตอมมันออกมาให้มันอยู่อย่างนั้นแหละพูดง่ายๆอ๋อเข้าใจละแต่ถ้าเกิดจะไปแยกแล้วก็จะทำรูปแบบคล้ายๆกับระเบิดไฮโดรเจนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะ
ไม่ได้แยก อีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็ไม่ได้ทำง่ายง่ายๆนะครับเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม <laughs> แหมขนาดนิวเคลียร์ยังทำจริงๆมันทำได้ทางวิชาการแต่ว่ามันมีปัจจัยเยอะนะอาจารย์
ใช่ครับใช่
เข้าใจได้เอาเป็นว่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไฮโดรเจนครับ
ครับโอกาสที่เราจะได้เห็น ถ้าเป็นการใช้พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยภาคไหนน่าจะมีโอกาสได้ใช้ก่อนอาจารย์ครับ
ครับจริงๆแล้วในขณะนี้เองทางกระทรวงพลังงานของประเทศไทยเองเนี่ยกำลังร่างแผนที่เรียกว่าแผนการจัดหาพลังงานภาพรวมนะครับ
ครับ
ซึ่งในอนาคตของประเทศไทยเนี่ยจะมีไฮโดรเจนอยู่ในแผนด้วย
ครับ
นะครับจะผลิตจากพลังงานทดแทนที่เช่นเราติดโซล่ากันมากๆไฟฟ้าเหลือเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็มาผลิตไฮโดรเจนเก็บเอาไว้
ครับ ครับ
ท่ออย่างเป็นต้นครับ เรียกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ไกลจากไฮโดรเจนเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องมีไฮโดรเจนเข้ามาในแผนแน่นอนครับ
อ๋อครับอีกไม่นานนะฮะคงได้เห็นแน่ๆนะครับส่วนภาครถยนต์ล่ะครับอาจารย์ครับ2
ครับครับ
ปี
ภาครถยนต์เนี่ยก็ต้องเป็นภาคต้องรอภาคเอกชนเขาผลักดันนะครับก็แน่นอน
ครับ มาแล้วนี่ฮะ
ญี่ปุ่น เริ่มเปิดตัวแล้วนะครับแต่เราจะได้ใช้เมื่อไหร่อย่างไรคงต้องรอฟังจากผู้ผลิตคือตัวเทคโนโลยีเนี่ยผมว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วครับ
ครับ
จะมีส่วนของส่วนที่เรียกว่าเป็น infrastructure ที่จะต้องมา
อืม
support เขาเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะจะไปเติมที่ไหน
เติมที่ไหนอืม
จะ เล่นได้ตอนนี้ก็มีอยู่ที่2ที่มันอาจจะโตเร็วสู้รถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ที่ตอนนี้ครับทำกันมากๆแต่ถามว่า
ครับ
มีโอกาสแข่งขันไหมก็มีนะครับก็คงต้องรอดูครับ
อืม ครับถ้าพูดถึง ราคาต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยถ้าในภาคขนส่งเนี่ยอาจารย์อันไหนจะคุ้มกว่ากันนะไฟฟ้ากับไฮโดรเจน
ตอนนี้ด้วยความนิยมของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ ทั้งตัวรถยนต์เองทั้งตัวแบตเตอรี่เองทั้งตัวค่าพลังงานที่ใส่เข้าไปในยานยนต์ไฟฟ้ายังมีความคุ้มค่ากว่าไฮโดรเจน
ครับ คุ้มค่ากว่าอืม
พอสมควรเพราะว่าไฮโดรเจนยังผลิตยังน้อยนะครับเรียกว่ายังมีน้อย
อ่า ครับแต่
ก็หลายๆราคาแพงครับ
ครับแต่ว่าโดยหลักเนี่ยวิธีการทำงานถ้าเป็นไฟฟ้าจะใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนไฮโดรเจนใช้มอเตอร์หรือเปล่าครับหรือว่าใช้เครื่องยนต์ฮะอาจารย์
ใช้ไฮโดรเจนใช้มอเตอร์เช่นกันครับคือ
มอเตอร์เช่นกันอืม
ไฮโดรเจนเนี่ยเขามาทำปฏิกิริยาใน fuel cell แล้วก็ได้ไฟฟ้าซึ่งก็ต้องไป
อ่าฮะ อ๋อไฟฟ้า
ครับ
ครับพูดง่ายว่าก็คือว่าแทนที่จะเอาพลังงานไฟฟ้าโดยตรงก็เป็นใช้นี่แหละไฮโดรเจนเนี่ยเป็นตัวผลิตพลังงานไฟฟ้าขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนมอเตอร์นะฮะ
ใช่ครับ แทนที่จะใส่แบตเตอรี่ไปก็ใส่ไฮโดรเจนไปแล้วก็ไปเปลี่ยนให้มันเป็นพลังงานไฟฟ้าระหว่างที่เดินทาง
ครับ อ๋อแล้วโอกาสที่จะมาใส่ในเครื่องยนต์เป็นไปได้ไหมฮะ
ทางโตโยต้าเองขออนุญาตเอ่ยนามเพราะว่าเขาก็ทำวิจัยเรื่องนี้ว่าเขาก็มีรถแข่งอยู่คันหนึ่งที่เขาเติมก๊าซไฮโดรเจนเข้าไปในเครื่องยนต์ตรงๆนะฮะก็น่าสนใจครับแต่ก็ยังคงเป็นต้นแบบอยู่นะฮะ
อ่าใช่ใช่ ครับ อืมเอา
ในกระบวนการผลิตไฟฟ้าที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
ก็ผสมไฮโดรเจนเข้าไปในก๊าซธรรมชาติแล้วก็เอาไปเผาไหม้โดยตรงเช่นกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีทางทำได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าจะต้องวิจัยเพิ่มเติมอีกสักหน่อยหนึ่งเมื่อไหร่ไม่รู้นะอาจารย์
ใช่ครับดังนั้นเนี่ยคำว่าธุรกิจไฮโดรเจนเนี่ยจึงเป็นเทรนด์ที่สำคัญสำหรับบริษัทพลังงานระดับโลกหลายๆบริษัทครับก็ให้ความสนใจกันมากในช่วงนี้ครับ
อืม ครับ ครับอ่ะเอาละก็ติดตามกันนะครับเดี๋ยวคงจะได้เห็นอะไรดีๆเร็วๆนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็น ทางเลือกสำหรับผู้ที่จะใช้พลังงานพอได้ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับจะช้าจะเร็วต้องมาแน่ๆ
มันต้องมาแน่ล่ะใช่
เลย เขาต้องมาอยู่ในชีวิตเราแน่ครับแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับติดตามกันนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์ อัครรังสีนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คุณผู้ฟังครับ ก็เป็นภาพให้ ได้เห็นไปก่อน1คือฟอสซิลก็คือน้ำมันคือถ่านหินอะไรพวกนี้แหละ2ก็คือไฟฟ้าก็คือพลังงานไฟฟ้าไปหมุนมอเตอร์แล้วก็3เนี่ยก็คือไฮโดรเจนไฮโดรเจนผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ไปหมุนมอเตอร์เหมือนกันใส่เครื่องยนต์ได้ไหมได้ครับเพียงแต่ว่าอยู่ระหว่างการทำวิจัยว่ามันจะปลอดภัยขนาดไหนเพราะว่าเครื่องยนต์มันต้องใช้การสันดาปนะฮะมันจะมีเปลวไฟมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวอีกไม่นานครับคงจะได้รู้กันเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้าร่วมในงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรครั้งที่2ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ จัดไปจนถึงวันที่20พฤศจิกายนนี้นะครับคำถามคือมีโปรโมชั่น สำหรับเงินฝากประเภทหนึ่งที่ธนาคารออมสินนำเข้าไปร่วมด้วยนะครับคำถามคือโปรโมชั่นที่ว่านี้เนี่ยเป็นเงินฝาก มีชื่อว่าอะไรคำตอบคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอกาสของคนมีฝัน ลุ้นรับโชคใหญ่ 10 ล้านบาท
ธนาคารออมสินส่งเสริมการออม เพียงฝากสลากออมสิน 2 ปีวันนี้ลุ้นรวยทุกงวด 24 งวด พิเศษ